วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม เราคณะธรรมยาตรามาสู่ป่าสนในเมืองไทยที่
ธรรมยาตราไม่ใช่ธรรมญาติ
สมบูรณ์แบบ
ธรรมญาติบ่
ธรรมญาติ
ธรรมยาตรา
ธรรมยาตรา
ยาตรา
เป็นป่าไม้ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ธรรมชาติ ร่มรื่นในตอนเย็น ในเมืองไทยน่าจะมีสถานที่แห่งนี้ที่คนไทยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเข้ามา มีต้นสนที่ลำต้น
ถ้าใครไม่สนใจมาที่นี่
ที่สูง
จะสน
ขนาดต้นไม้ยังสนเลย
ใหญ่ มีที่นี่ที่แห่งเดียวคือทุ่งแสลงหลวง แม่นว่าท่านพระครู เมื่อยแล้วบ่
บ่ละ
พักตามหมู่ หมู่พักก็พัก
หมู่เมื่อย
หมู่เมื่อยก็เมื่อย
หมู่เมื่อยก็เมื่อย
หมู่เมื่อยก็พัก
เมื่อยนำกันนี่ล่ะ เมื่อยเป็นหมู่กันเนาะ
อันนี้ไม่เมื่อยหรอก
หมดสภาพ
หมดสภาพ
มันเกินคำว่าเมื่อยแล้ว
นี่
ทริปต่อไป
นี่คือคำว่า หมดท่า
หมดท่า
ล้มท่าหน่อย ล้มไม่เป็นท่า